วันนี้มี Mu-X เข้ามาใหม่นะครับ เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ Navi เออเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ DVD นะครับ Air Auto นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สามพัน ขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ ปี สองพันสิบหก เลยนะครับ คันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ ยางมิชลิน Primacy ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวรถเป็นรุ่นท็อปเลยนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ ติดต่อได้เลย เดี๋ยวผมพาไปชมคลิปเต็มกันได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนทออโต้เช่นเคยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามเพจทอโต้นะครับ แล้วก็ YouTube ของ ทอโต้ของเรานั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมมีรถครอบครัวนะครับ บอกเลยว่าคันนี้นะครับไมล์ไม่ถึงแสน นะครับ และได้สีขาวมุกราคาประหยัดเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูโฉมหน้ากันนะครับ คันนี้คือ Isuzu Mu-X นะครับ สามจุดศูนย์ Navi ปี สองพันสิบหก นะครับ เสนอขายเพียง เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทนะครับ เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทนะกับเจ้าตัว Mu-X คันนี้ นะครับ ก็คือ body part รอบคันเป็นสีขาวมุกตรงรุ่นปี สิบหก นะครับ เป็นตัวท็อปสุดของปี สิบหก ในรุ่นขับ สอง นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับ ขับ สอง มีจอ Navi นะครับ มีแอร์ออโต้นะครับ ไมล์ แปดหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ราคาเพียง เจ็ดแสนสี่หมื่น บาท นะครับ เดี๋ยวลูกค้ามาดู detail กันนะครับ ว่าคันนี้มีอะไรไปบ้างเนาะ นะครับ ก็แน่นอนนะครับ มันเป็นตัวท็อปสุดในรุ่นขับ สอง ของปี สิบหก นะครับ ด้านหน้าของเขาก็จะเป็นตรงรุ่นเลยนะครับ พวกไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ นะครับ มีตัว daytime นะครับ อันนี้ก็เป็นโคมแท้เดิมโรงงานเลยนะนะครับ ใสๆนะครับ รถไม่ค่อยโดนแดดนะ จอดในร่มอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าดูสีแล้วสดมากนะครับ แล้วก็พวกชิ้นงานโครเมียมอ่ะ ไม่มีสนิม ไม่มีขี้เกลือ นะครับ เป็นโครเมียมสองชั้นนะครับ ตัวนี้เป็นโครเมียมสองชั้นนะครับ มาพร้อมโลโก้ Isuzu นะครับ รถคันนี้ก็เพิ่งเข้ามานะที่บริษัททอโต้ของเรานั่นเองนะครับ แล้วกันชนด้านหน้านะครับ มันเป็น two-tone นะ แต่ว่ามันเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ มันแบ่งสีเป็น two-tone เฉยๆนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นสีน้ำตาล นะครับ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกเนี่ย <coughs> มันจะครอบด้วยสีดำด้านนะครับ แล้วตัวนี้เป็นไฟ daytime อีกเช่นกันนะครับ มันมีสองจุดนะ มีข้างบนนะตรงนี้นะนะครับ คันนี้ก็เป็นตัว สามจุดศูนย์ Navi ขับสองนะครับ ตัวรถเพิ่งเข้ามานะครับ body สวยนะครับ ไมล์แท้นะครับ ราคาประหยัด นะครับ เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทเองนะครับ คันนี้นะ เดี๋ยวดูด้านข้างนะครับ ล้อแม็กนะที่ได้มาก็เป็นล้อแม็กตรงรุ่นเลยนะครับ เป็นก้านแบบเขากวาง นะครับ เป็นสี อ่า สีเทานะครับ แล้วก็ปัดหน้าเงาตัวล้อแม็กมานะครับ ยางเราก็เบิกให้ใหม่นะครับ เป็นมิชลิน Primacy นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ ยี่สิบ เป็นยางปลายปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ดอกยางนุ่มๆเลยนะ เป็นยาง เอส ยู วี ตรงรุ่น นะครับ เป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับ คันนี้นะ แล้วก็พวกตัวโครงสร้างด้านในนะครับ โช้คอัพคอยสปริงนะครับ คัสซีนะครับ บางโครงบางโคนนะครับ ด้านหน้านี่ต้องบอกว่าเดิมๆเลยนะครับ รถสวยมากนะ เป็นสีขาวมุกนะครับ บางๆนะครับ สีเดิมทั้งคันนะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ติดฟิล์มมาแล้วนะมีกันสาด MU-X มาให้นะครับมี rack หลังคานะครับ แข็งแรงนะครับตัวนี้นะแล้วก็มีเบ้ามือเปิดกันรอยนะครับไม่ขึ้นขี้เกลือนะเบ้ามือเปิดกันรอยนะครับแล้วก็มือเปิดเป็นโครเมียม นะครับกระจกก็เป็น Isuzu แท้ทุกบานนะครับรถสวยๆเดิมๆนะครับมาในส่วนของด้านหลังนะครับก็จะเป็นดิสเบรกเช่นกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อยางเป็นปียี่สิบเอ็ดของไพมาซี่นะครับสัปดาห์ที่ยี่สิบปียี่สิบเอ็ดนะครับดิสเบรกสี่ล้อคัสซีเดิมพ่นกันสนิมเรียบร้อย นะครับสวยๆแห้งๆนะครับดอกยางเหลือๆนะครับคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถครอบครัวที่น่าใช้งานที่น่าใช้งานอีกรุ่นหนึ่งนะครับเพราะว่าตัว Mu-X เนี่ยต้องบอกว่าตัวที่เป็นเจ็ดที่นั่งอ่ะ ของเขาใหญ่มากห้องโดยสารของเขาใหญ่มากนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในแต่ว่าเดี๋ยวดูด้านหลังกันก่อนนะครับไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้ายแท้เดิมโรงงานเลยนะครับสวยๆตัวนี้ นะครับกระจกบานหลังนะครับบานใหญ่มีไล่ฝ้านะครับแล้วก็มีตัวระบบ อี เอส ซี นะครับเป็นระบบควบคุมนะครับไฟฟ้าของเจ้าตัว Isuzu Mu-X นั่นเองนะครับและมาพร้อมอ่าสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับเป็นแบบชิ้นเล็กนะครับชิ้นแบบนิดนึงนะครับแล้วก็มีไฟเบรกมาด้วยนะครับ นะรถเพิ่งเข้ามานะครับมี อ่ามีรอยนิดนึงนะตรงเสาวิทยุนะครับเดี๋ยวจัดการให้ นะครับคันนี้ก็ต้องบอกว่าเดิมๆเลยนะมีคราบหลังเป็นโครเมียมขนาดใหญ่ไม่ขึ้นขี้เกลือเลยนะครับ นะครับแล้วก็มีกล้องมาด้วยนะนะสวยๆกันเลยนะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับมี scuff plate นะครับอันนี้เป็นรูหูลากนะครับกันชนด้านหลังนะครับ เป็นชิ้นเดียวเหมือนด้านหน้านะครับแต่ว่าแบ่งโซนนะแบ่งสี นะครับมันก็จะเป็นสีขาวมุกกับอีกสีหนึ่งนะครับล้อยางอะไหล่อยู่ครบนะครับเดี๋ยวผมเปิดด้านหลังให้ดูนะครับว่ามันกว้างขนาดไหนนะ คันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น Isuzu Mu-X สามจุดศูนย์ Navi นะครับเกียร์ออโต้แอร์ออโต้จอ Navi ขับเคลื่อนสองล้อ นะครับ ฝาท้ายเปิดแบบนี้เลยนะครับเบาๆสบายๆนะครับอันนี้รถเพิ่งเข้ามานะครับตัวนี้ฝาปิดเราเบิกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจัดการให้เนาะนะครับแต่จริงๆตัวนี้ถอดได้นะถ้าไม่ได้ใช้นะครับยกออกได้เลย นะครับมันก็เอาไว้เก็บหนังทรงหนังสือหรือรองเท้านะครับ นะแล้วก็โครงสร้างนะครับของตัวรถด้านหลังนะครับเดี๋ยวดูจากข้างล่างก่อนเนาะนะครับมันจะมีพวกเม็ดอาร์ค นะครับแล้วก็รางน้ำตรงนี้นะครับเดิมๆนะครับเนี่ยเดิมน็อตไม่มีขยับข้างบนก็ไม่ขยับ นะครับฝาท้ายไม่เคยแกะนะครับ รถสวยมากนะครับเบาะของเจ้าตัว Mu-X เนี่ย ลักษณะการพับคือมันจะพับแบบนี้ แล้วเวลาเอาขึ้นก็ดึงใช้อย่างนี้นะครับ เพราะว่าเวลาพับมันจะเป็นระนาบเดียวกันมันสามารถเก็บของได้เยอะนะครับกระเป๋าเดินทางก็ กี่ใบหกใบได้นะ ใหญ่ๆนะครับ แล้วด้านหลังก็มีปลั๊กตัว power outlet นะครับ เอาไว้ให้เด็กเนาะชาร์จโทรศัพท์เดินทางไกลนะครับสองฝั่งนี้ก็จะมีที่วางแก้วน้ำนะครับ แล้วก็มีแอร์บนหลังคา นะครับ เดี๋ยวไปชมภายในห้องโดยสารตอนสองนะครับของเจ้าตัว Mu-X คันนี้นะว่า ข้างในนะจะสวยขนาดไหนนะครับ เพราะว่าตัว สามจุดศูนย์ Navi ขับสองเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นตัวท็อปเลยนะ มันเป็นตัวท็อปในรุ่นขับเคลื่อนสองล้อนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ พวกเบาะพวกหลังคา พวกจอเนี่ยต้องบอกว่าสวยนะครับ ตัวนี้เบาะไม่มีฉีกขาดเลยนะครับ เบาะใหม่ๆ สีดำ นะครับ มีที่เท้าแขนมีอะไรให้เรียบร้อย นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลองขึ้นไปนะ จะได้เห็นภาพนะครับ อย่างที่ผมแจ้งอะผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่านะครับ ผมนั่งนะครับ headroom ก็ยังเหลือนะ legroom ก็ยังเหลือ ก็คือตรงนี้มันปรับได้อีก นะครับ มันปรับลงไปได้อย่างนี้นะครับถ้าเป็นลักษณะเนี้ยจะนั่งสบาย นะครับ แล้วก็มีจอด้านบนด้วย นะครับ แล้วก็มีที่ปรับเปิดแอร์จากตรงนี้อีก นะครับ เบาะมันสวิงได้นะครับ เบาะตัวนี้ นะมีที่เท้าแขน มีที่วางแก้วน้ำ นะครับ ค่อนข้างครบครันเลยนะ มีลำโพงให้สองจุดด้วยด้านบน นะครับ จอตัวนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับ มันจะ sync กับ จอตัวหน้านะครับ อย่างเช่นเราเอา ดี วี ดี มาใส่ มันก็จะขึ้นตรงนี้ด้วย ดูการ์ตูน ดูหนัง ดูอะไรก็ได้หมดเลย นะครับ ระบบแอร์ก็จะเป็นตรงนี้สองจุด แล้วก็ด้านหลังอีกสองจุด นะครับ ภายในตัวเบาะจะเป็นโทนสีดำ นะครับ เป็นโทนสีดำ แล้วก็ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้า นะครับ เป็นเบาะไฟฟ้านะ ฝั่งคนขับนี่นะนะตัวเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับ รถไมล์แปดหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นเอง ปี สองพันสิบหก ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่น นะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่า สวยแล้วก็ออปชันเยอะ นะครับ ออปชันเยอะยังไงนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นมาชมกันพร้อมกันเลยนะครับเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับหกทิศทางนะครับ กุญแจสองดอกเป็น smart keyless นะครับ เหยียบเบรกกดปุ่ม นี่ ง่ายๆนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์หน้าจอทุกอย่างใช้ได้หมด นะครับ นะพวงมาลัยก็เป็น multifunction นะครับแอร์แบ็คคู่นะครับ ฝั่งนี้เป็น cruise control นะครับ เวลาใช้ก็ on นะครับ มันจะขึ้น cruise main power ขึ้นมาแล้วเราก็เซตได้เลย นะครับ เวลาเลิกใช้ก็กด cancel นะครับ หรือว่ากดอีกรอบหนึ่งมันก็จะดับนะคันนี้เลขไมล์แปดหมื่นเจ็ดพันนะครับ ดูดีๆนะ เลขไมล์แปดหมื่นเจ็ดพันนะครับ หน้าจอตรงกลางเป็นดิจิตอลนะครับ ด้านซ้ายขวาเป็นเข็มกวาดนะแล้วตัวแอร์ก็เป็นออโต้นะครับนี่อันนี้เราตั้งไว้ สิบเก้าแล้วกันเนาะนะครับ สิบเก้า องศานะ จอขนาดใหญ่แสดงผลนะครับ ตัวเลขชัดเจนนะครับ ปรับได้นะ ปรับได้ ส่วนใหญ่แนะนำให้ใช้ออโต้นะครับ มันจะง่ายต่อการควบคุม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มอากาศไหลผ่าน ไล่ฝ้าด้านหน้า ไล่ฝ้าด้านหลัง ก็แล้วแต่เราจะใช้ในช่วงที่มันเกิด ความกดอากาศมันเปลี่ยนนะ มันทำให้แบบเป็นฝ้าเป็นหมอกอะไรต่างๆนะครับ หน้าจอตัวนี้ก็ Touch screen ได้ นะครับ touch screen ได้เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ได้หมด นะครับใส่ ซี ดี ดี วี ดี ได้นะแล้วก็มีช่องเก็บของตรงนี้ นะครับตัวนี้เป็น สามจุดศูนย์ DVD ปี สองพันสิบหก นะครับก็ต้องบอกว่ารถ น่าใช้งานนะครับน่าใช้งานมากๆเลยห้องเก็บสัมภาระด้านหน้ามีครบครันเลยนะครับสำนงสำเนารถเรามีให้ครบนะครับแล้วก็กระจกนะเป็นตัวกระจกตัดแสงออโต้นะครับ มันจะเป็นกระจกตัดแสงออโต้นี่แล้วมันก็จะมีกล้องอันนี้เป็นกล้องติดมากับ ตัวรถเลยนะครับตัวกล้องจะอยู่ด้านหน้า นะฝั่งนี้เนาะนะอยู่ฝั่งนี้นะครับมันจะบันทึกเลยนะครับที่เขาปิดกันเพราะว่าบางทีมันบังวิสัยทัศน์ นะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะมีกล้องบันทึกให้เลยนะครับมันติดมากับตัวรถ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องนะครับเลขไมล์เพียง แปดหมื่นเจ็ดพัน นะครับรถปี สิบหก กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามี cruise control มีแอร์ออโต้มีจอ ดี วี ดี มีล้อแม็กมียางใหม่นะเครื่องยนต์ สามพัน นะครับยังไงก็คุ้มนะครับราคาเพียง เจ็ดแสนสี่หมื่น บาท นะครับ เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทถ้วนๆเลยนะครับฝากระโปรงแท้เดิมโรงงานสติกเกอร์เดิมอยู่ครบ นะครับเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับตามขอบนะครับสวยๆนะครับหากใครสนใจนะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับเราได้เนาะนะครับหัวน็อต นะครับฝาโปรงไม่มีขยับเม็ดอาร์คเดิม นะครับแก้มเดิม นะครับสีสวยๆนะครับคานเคิร์นนะเนียนๆน็อตไม่มีแกะ นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยูโรโฟนะครับก็เทอร์โบอยู่ซ้ายนะเครื่องยนต์ สามพัน นะแผ่นเพจอยู่ครบ นะคาน หน้าซ้ายขวาเดิมหมดนะครับแบตเตอรี่ก็เป็นแบตน้ำนะครับของ เอฟ บี นะถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม นะครับก็ยังไงนะครับใครชมคลิปนี้อยู่แล้วสนใจคันนี้นะหรือสนใจรุ่นอื่นๆนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่บริษัททอโต้นั่นเองนะครับเรามีแอดมินคอยตอบคอยส่งรูปภาพนะคอยส่งปักหมุดไปให้ว่าอยู่ที่ไหนนะครับบริษัทเรานะอยู่ สุวินทวงศ์ห้าสิบหกนะครับตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์ใกล้สี่แยกมีนบุรีนะครับไปมาสะดวกนะครับรถไฟฟ้าเสร็จแล้วนะครับสามารถใช้งานได้เลย นะครับก็วันนี้นะครับผมนะเนทออโต้นะกับเจ้าตัว Isuzu D-Max เอ้ย Isuzu กับเจ้าตัว Isuzu Mu-X นะครับ สามจุดศูนย์ นะครับเป็นตัวรุ่น ดี วี ดี นะย้ำหน่อยนะเป็น ดี วี ดี นะครับปี สองพันสิบหก นะครับเป็นเครื่อง สามพัน ขับสองนะครับราคา เจ็ดแสนสี่หมื่น บาท นะครับ เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทถ้าใครสนใจก็เข้ามาดูรถได้เลยนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณครับ